เดี๋ยวก็รู้ครับ ฟังเสียงลอกก่อนนะครับ นี่ มาแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ มาสิครับ ก็มาสิครับ มาสิ มา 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 ดึงไม่เข้าเลยครับ ดึงไม่เข้าเลย เอาละ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
อยากลองมันหน่อยดิ
เออมา ต้องมา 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 อืมอืม โอ้ ยังไง เอายังไง ไปนู่นสุดบอไปแล้ว สุดบอไปแล้ว สุดบอไปแล้ว ไปแล้ว สุดบอไปแล้ว โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่
ว่าเป็นปลากระโห้นี่
แต่กอไม่เข้าอ่ะ แต่รู้ว่ามันกอไม่เข้าอ่ะ
รอกหมาป่าหอนดีจัง
อืม
หอนอยู่แก่แก่เลยเนาะ
แต่รู้ว่ากอไม่เข้าอ่ะ เอา
ใช่
เสือสิบเอ็ดตัว ปูนตาเสือ
ไปนู่นเลยเหรอ
เออ สุดบ่อแล้วนะ
เราระวังเจอฝรั่งนะ
<laughs> คือแล้วปานิน ใช่ใช่ปานิน
บ่อเลยเล่นบ่อเลย เออมันต้องเอาคันนั้นหรอก คันนี้มันอ่อนเกินเดี๋ยวค่อยทำนี่คันนี้
คันนี้นะ
เออทำคันนู้นหน่อย
คันนี้
เออเป็นคันนี้ เออคันนี้พอดี
ขอบบอสุดเลย ขอบบอสุดขอบบอสุด
หายไปนานเลยนะ
ครับ
สายเอ็นพอหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไม่ใช่ไม่ปิงปอง
นะ สุดบอครับสุดบอ
หรือเปล่า ปลามีเงี้ยงแน่
ตามมานะครับ เราไม่ต้องตามครับ
ๆตามด้วยนักข่าว
เอานักข่าวตามครับนักข่าวตามครับ
นักข่าว
เออ
เอาเรือออกไปนะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ อ่า เอามาแล้ว เอามา เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
แล้วสวิงก็ไม่มี
เออลืมมาสวิงมาครับ ลืมวิงมาลืมวิงมาอืม ไม่ได้เลย เดี๋ยวก็รู้ เอา รอบบอเลย เจอไปเบอร์หนึ่งเขาให้ แรงดีจริงๆ เมา ปั๊มไม่เข้าเลยออกไปแล้ว ปั๊มไม่เข้าเลยออกไปแล้ว ปั๊มไม่เข้าเลยออกไปแล้ว
แต่เขาว่าสวิง สวิงภาษาอังกฤษมัน แปลว่าโยก
เอาละครับ
โยกโยกไปมา
เอาเอา ไปแล้ว
โดนตรงไหนตรงกลางบ่อเหรอ
ใช่ริมฝั่งนู้น
ลากมาฝั่งนี้ ไม่บึกก็
อ๋อเดี๋ยวก็รู้ เอาละเอาละ โอ้ยมันไม่ขึ้นเลยดูดิ หืม
ปลามีเงี้ยง
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มีเกล็ดหรืออะไร
โอ้ยปลานินปลานิน
ปลานิลเลย
ปลานิน ปลานินปลานิน
เล่นเบรกหวานมาก
นิน
อาชิโน่สู้สู้
หืม อือหือ
ไม่แต่ถ้าถ้าเป็นเกาหัวต้อง
ไม่ใช่เป็นปลาสวายใหญ่
ปลดเลย
สวย
เป็นปลาบึกปะ
อาจจะบึกหรือเปล่า
เออบึกปลาบึกเมื่อกี้เห็นเห็นคีบคีบมาแล้วปลาบึก
เพราะผมเคย
อืม
เคยโดนตอนนั้นก็โดนไปชั่วโมงครึ่งอะกว่าจะขึ้นมาได้
ก็รู้นะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับ
สี่สิบกว่าโล
เดี๋ยวก็รู้ครับ เออ ไม่ยอมเข้าเลยครับ
ดู action นะคะโอ้โหคันเบ็ดโค้งเป็นพระจันทร์เสี้ยวเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ อืม อืม มาแล้ว มาแล้ว เกือบจะยอมแล้ว อืม อืม อืม
อืมเหมือนบึกเลย
ปลาบึก
พอมันมันจะเข้าปุ๊บมันจะว่ายออกอย่างเงี้ยแหละ
อืม ถ้าไม่ติดคอเมื่อกี้น่าจะล่วงน้ำตามเลย
ใช่มันพุ่งออกแรงมากเนี่ย
ไม่ใช่สวายพี่
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
ไหว
โอ้สวายใหญ่
โอ้สวายยักษ์ หมดแรงแล้วอ่ะ อือหือ
นั่นเป็นกระโห้ก็จบแล้วนะ
อืม อือหื
มันมันอ่านไม่เข้าเลยอ่ะ
อ
มันยังไม่ยอม
คัน
รู้สึกว่าคนงัดตาจะปวดแขนแล้วนะคะ
น่าจะยอมแล้วน่าจะยอมแล้ว สามสี่ลากมา ลากมา ปิงปองพอดีแล้วครับ อือหือใหญ่ยิงว่ะ อู้
ค่ะท่านผู้ชมใหญ่มากใหญ่กว่าขาดิฉันอีกนะคะ
สองขอ
อือหือ
นี่ค่ะ
ตัวใหญ่
อาชิโน่สู้ๆค่ะ
ตัวใหญ่
รอกหมาป่า
ไม่เหมือนปลาบึกนะ